อ้าวให้เพื่อนนี่นะ
ให้อย่าไปนำ
บ่ <coughs> ให้อย่าไปดงน้ำพอพี่น้องเอ้ยเพิ่งแน่น้อยๆนี่ก็
เยอะก่อนเยอะก่อน
เออบ่ให้บ่ให้พอไปดงก็ลูกไปหากินก่อน
หากินมันมาเด้อน่ะ
เอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
เอานับ
ผู้ติดตามและก็รับชมคลิปบุคคลพาลุย กับบรรยากาศในตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสและบุคคลก็ได้สิได้เดินทางเข้าป่า ไปเที่ยวนี้นี่มีอยู่สองคนทุกคนเลย ไปกับผ่านทองเพิ่น เพราะว่าผ่านต้นเพิ่นยัง ติดธุระพาแม่ไปเบิ่งบุญชงเฮอบ้านจอมหาด
เอาครับแล้วครับแล้วคุณแจ
ผ่านต้นก็ได้ผ่านเกตเพิ่นก็จักเอาเลยบ่ทองชนแล้วบ่นะเลย ตอนนี้ก็บ่คอน
ว้ายเพื่อมานะโอ้ยอย่าขี่รถนะมังหามีกิน
ก็ว่าจะออกเดินทางไปเติมน้ำมันที่ก่อนลุก็ให้อยู่โอ้ยให้จะไปนำบ่ให้มาให้ให้มาให้เม็ดเม็ด อีพอไปดงก็เด้อ มาลาบ่ให้เด้อโอ้ยจะไปนำพอนะทุกคนน้อยๆนี่ก็
ยาม
อืมลุลุก็ให้ทุกคนเลยจะไปนำโอ้พอลูกอ่อนนี่ก็ได้ ให้ล่างล่างนี่จะไปนะอีพอไปดงก็เด้อละน้อยเด้อ อย่าเรียบเดียวอย่าดื้อเด้อ ไปทุกคนนะมาท้องคนท่าอยู่คนอยู่ เอารถจักรไปได้ ก่อนก็ได้ ไปเพื่อนนี่ ไปมึง อยู่เฉลย
เอามาสามตัวเด้อ กูแข็งเขาแล้ว
เฮ้ยเลย เย็ดเพื่อแข็งมัน เฮ้ยช้าๆไปแล้วก็ ไปเพื่อ
รู้แล้วสิ
เดี๋ยวเราเมยที่บอกชุกรถมาก่อนนี่นะ
ฮะ
ชุกรถมาแต่ก่อนนี่ท่านดีเมยอยู่
จะขอไปมื้อนี้บ่จัก
ไปกับเพื่อนนี่
เขาขัดเลยเธอเอา ได้ยินว่าไปมื้อนี้หัวแทงแทงเขาควาย
เขารถรถจักรขึ้นบ่
เขาคาด เอารถจักรขึ้นเอารถ เหลือรถ ปีนกินี่ไถเนี่ยมันยาก
ลาบ ลาบเลย
จักลาบจักเลย
<laughs> เอาสองลิตรเอาสองลิตร
ฟัน ฟันกัน
เติมน้ำมันก่อนทุกคนเลย เติมสองลิตรน้ำมันก็ได้จะฮอดหรือไม่ฮอดด้วย
ให้เราคนมีโต๊ะคือเลยพี่ยากเลย
เออมันล่มไม่ได้ผลมีตกก็ได้
มา เก็บมะนาวลง
เออขึ้นมะนาวเชียวอ้อแล้วขึ้นมะนาวเชียว
ไปเก็บมะนาวพอ
กระตุกขึ้นปลา
ไปก็เพื่อเลย
ฮะ
ไปก็เพื่อ
ไปก็มึงไม่
เออสองคน
สองคน นี่น้ำมันก็
คนยังมีลูกมียาก
เติมน้ำมันเช็ดเรียบร้อยทุกคนเลยเดินทางก่อนบัดนี้ มาทองพื้นท่าอยู่เนื้อพระทองมันก็ได้ เอารถจักรขึ้นทุกคนเลยมาเนี่ยนะ เชลเกตเด้อจ้า ไม่ไปบ่ ไปหน้าละ เออ โยยังไม่โทรละ เออไปหน้าแล้วเนาะ ไปไปนี่ ไปไปไปเติมน้ำมันนะ
ไปลำล้างไปลำล้างนะ
เฮ้ย เออ เสียงไหนเห็น ไปเติมน้ำมันทุกคนเลยเป็นไฟนำหรือบ่ เอาบ้านแล้ววันนี้ก็ได้ โอ้ไปไป สองจอดรถท้ายเลย ไปว่าจังไรเลยนะ เราไปว่าจัง เราไปว่าจัง
จะแม่มัน
เติมน้ำมันเนาะ
มีแม่นติว
<laughs> มา
สบายดีสบายดี
โอ้ในฟาดใหญ่เพิ่นนี่
ใหญ่พอละ
<laughs>
จัดเดียว
ไปเอาก่อน ตอนนี้ก็มาไกลแล้วทุกคนเลย แต่บางคนรู้สึกว่าลืมของมานี่ ลืมมีด แต่ก็ย่ามันเถอะ พ่อบ่ท้องเพิ่นเอาละ มาไกลแล้วว่าจะขึ้นเพราะจะมันมีหมาน มาไกลแล้วมันลืมผาลืมมีดโอ้ยไปดงไปป่าก็ได้ แต่ก็ยากมันบ่ท้องเพิ่นเอาละ สร้างก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ บ่
ไปดง
ไปเพิ่น
อืม
ไปใช่เลย
ไปทางป่า หญ้าคะน้า
<laughs> สร้างก็ได้
ไปดงมาเนี่ย
อ่า
หัวหน้าเพิ่นไปแล้วบ่
ว่า
ร้องนะ
ใช่ไหม ไปไปไป
ดีไหม ไม่เอาเจอเจอดิ
เลยเคยไปอยู่ไปที่ทางนี่ โอ้ทางสุดเลย <laughs> มันชื่อทางวันนี่
รีบพักนี้
ฮะ
ไปฟ้องมา
สองเลย
ฟ้องมา ครับ นำดีแท้
เป็นลิฟต์ เอ้ย อู้ ไหนวะ อ๋อจะผ่านสุดเลย ไปเริ่มท้อง เออ
คือที่นี่แหละ
ฮะ
ไปนี่ล่ะไปไม่ได้ไปแค่มึงนะ รีบ
อืม ไป อ๋อทุกคน ฝนมีตกฝนแห้งโหดทางนะโอ้ มันเป็นป้ามไปเลยโอ้มาท้องยังขยันขยันอยู่คนอยู่ อืม ขนาดรถไถขึ้นนี่แห้งแล้วเลยรถไถนะ แห้งมัดชิด โอ้ท้องยังพีไปเลยทุก โอ้ โหดกับโหแล้วนี่ ทางนี่ ปงงไปแงง
เลย
ว่า เลิกก็หืนอ่ะ โอ้ แล้วคนไปแล้วรถเข้ากัน โอ้เบรกไอ้รถก็ได้
เก่งจัด
ฮะ
รถเองว่าจะโดนนะ ก็แต่ ตัวฟ้าก็
มานี่ก็ท้าวท้องคนฟ้าจะก่อนพักเมื่อยจะก่อนทุกคน โอ้ทางก็ ไม่ได้ขึ้นมาแต่หึงแล้วก็พิลึกอะไรรอนะ ลืมพามาหอดพี่ละพัด
อ่า
โอ้ยอ่ะ โอ้ยจะขึ้นเอาบัดไปลงเฮินมาแล้วมีมาแล้วอ่ะ
ย่ามันก็ได้โด่งง่ายละ
มีขึ้นเนาะ ฮะ
ได้โด่งง่ายละ
มีเชิงไหมว่าพาอยู่จากโดงกัน
บ่เอามาแล้วเมื่อนั้นนี้ย่ามีอยู่หน้าก็มีเอาพาไปถือมาเลย
นี่ นี่ไปถือพาจะคน
เออ ถือมาแล้วยายไม้หักละทาง คือมือนั้นนะ มีหนทาง
ว่าป้าไอ้พุทธนี้จากสองชามโดง
มาได้ผลพาไปได้
เอา
หาโหล่มนาวิป้าเลยเอ้ย
ฮะ
ไม่แต่มันลงแบบโบกหมูนะ
มันถือเชิงได้
ยามนี้นาย
เออโหโลโหโลโมนี่ได้
ยามนี้มาเชิงนะ เออ
มันถือเชิงก็ได้หมูไม่เก้าได้โอ้เย็นขนาดรถมาอยู่นี่หน่อย ลงมาอยู่นี่เย็นขนาดนี้ โอ้น้ำก็ ไหลลอดพื้นเตะเอาทางลุมพี่ ตุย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  พักผ่อนดีกว่าจะหน่อย โอ้ทางนี่ก็เนาะเนาะ
บอกว่าเลยทาง
โตแล้วมาดูแน่รู้จักทางไปทางลี่
เบิ่งห้อยอะไร ไว้เลยไปมันดัง
อันนี้มีจักทางลี่โคมห้าโคมห้ามไปตกตรุบเง่งเชงมาครับ ไม่ได้มาแต่หึงแล้วทุกคนเลยไม่ได้ขึ้นแต่หึงเติมละปากอะไร เป็นทิศช่องทิศละ ข้าเวฝ้าน้องไปห้องหมอแน่
เป็นอะไร
กระเพาะ
โอ้ยเอาเลยก็พอเลยอุ้ย
เลยก็เป็นกระเพาะช่องคนน้องสาวน้องชายเป็นกระเพาะหมด
รถเขา
<laughs> เด้อเด้อแต่พันค้อนผู้เดียว พักผ่อนอยู่นี่ซะก่อนจังหน่อย ยังลุยต่ออีก ห้ามไปรถจักรไก่แม่นชำขี่
เอาเลิกจะเลย
ผาสตีละ
อ่า
โอ้ปาดหมูก่อนละ
งู
<laughs>
งูฉกขา อ่า คนตูด
ผ่านต้นเพิ่นขึ้นน้ำหลังทุกคนเลยผ่านต้นกับผ่านเกต มื้อนี้เพิ่นพาเม่
ให้ตูดไปหลังเอาคน
มื้อนี้เพิ่นพาเม่เพิ่นไปเบิ่งบุญช่วงเฮอ
ไปเลี้ยงโง่เข้าไปเบิ่งมือส่งเออ
บ้านเม่เพิ่นผ่านต้นมันก็ได้เห็นเอาเครื่องเอาของไปขายสิ ไป เดินทางต่ออีกมื้อนี้เผาได้ผมมากระบกเป่งปังเป่งปังอยู่แล้วป่ะนี่
ไป
กับแดดนี่ ไปลุยต่อทุกคน โอ้ฮอดพุ่นก็น่าจะเทงพุ่นละเบิ่งนี่ ทางก็ได้ เนี่ยไปแต่บ้านพี่ละ ลงอยู่ไหนเฮ้ยเห็น
หอยปลายมันก็สะ
โอ้เบรกมีเนาะ ได้
เอาเลยป้าได้อย่าบิดไหม
ก็เฮ้ยรอเลย โอ้แต่ละคนมันลึกหมดเลย เรือบ่ท้อง เฮ็ดเปลือยดิ
ฮะ
เฮ็ดเปลือยนี่
มันคาแล้ว
โอ้ ลึกแล้วนี่
กินเลยอยู่นี่
ไปเอ้ยเนาะ
เนาะ
โอ้ทางกันเลย อ่าทางท้องไปเลย หอที่พักเราดีทุกคนเลย ท้องเล่นก่อนมันเวียนรถเพิ่นทุกคน จะขึ้นไป นั้นอยู่ใช่เลย น่าจะเฮาทำมะนาวบ่ แต่เวียนรถขึ้นมาเลย จุดพักจุด เดิมทุกคนเลยที่พักอะไรจุดเก้าจุดเดิม หาพักผ่อนซะก่อนสักหน่อย ยังเอาหาอยู่หากิน ตามทองมาซะก่อน ทองเพิ่นก็มาทุกคนเลย มันนี้ก็บุคคลดังไฟไว้ก่อน ทองเพิ่นก็มาฮอดก็หา ตำมะฮุ่งปั้นทุนข้าหมูตอนตัวนึงทองเพิ่น ทุกคนดังไฟใช่ก็ถูกเลย ดังไฟแล้วก็ต้มน้ำกินกาแฟแล้วแล้วก็พาเดียวอ้อ หาละแรง มาฮอดก็พอดีประมาณสามโมงหน่อย พอดีงามหาละแรงเลย
สามโมง
หืม
ก็เถอะ
เทงคักบอก
โอ้ย
จะเป็นเทง ไม่ได้บางโม
มีบ่ายโมง
ไม่ได้บางโมงเลยประมาณบ่ายโมงนี่ละไม่ฮอดได้สามโมงเหรอ หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวซะก่อน อ๋อเดินทางกันเลยโอ้กำลังหืนทุกคนเลย
สาม สามโมงโย
แต่เก้าเชียวเพิ่งเพิ่งมาทีนึงนี่หืนนี่มันเคยมานะแต่เก่าเลย เพราะว่าไม่ได้มานะหมู่หลายเที่ยวละ
น่าก็ได้กินอยู่ซีนไก่ตัว ลื่นมาเมื่อนะ
มีคักได้
คักกันได้ย่อยยามหนังอยู่ป่าพี่โบ
เออมีคักคือไปหาเลาะได้เฮ้ยกันได้เฮาดงลำวะ คักและบ่ได้ก็แม่นคักเข้าใจนี่นะ ไข่ต้มน้ำไปซะก่อน อันนี้บ่อาหารมื้อตะบิดก็
<laughs> โยเอามาหาก็ไม่ได้กินเลย
มาแล้วก็มาโลด
หมูตัวนึงมาฮอดเลยกะ
จัดหมูตอนไป
โอ้แวะเอามะนาวได้
พันเกณฑ์นะข้าเพื่อพันเกณฑ์นะ
ยังมีจักมื้ออื่นเขายังมาอำดังสองคนเขา
เออเขาว่ามื้ออื่นเขายังมาหลังบ่
เออบอกไปละ ชนเช้านี่ว่ามาต้นว่ามื้ออื่นไปเลยเฮ้ยแม่ไปส่งเฮ้อ โอ้ยวะไปก้อนเด้อวะ
อาจารย์หึนอยู่เนาะ
อืม
ไม่ได้มานะหมู่หลายเที่ยวแล้วมันหึนเนาะ เฮ็ดเพื่อค่าทเวทงาน
หากินท่าวะไปก่อน
เรียบร้อยแล้ว
อืม
ของกินมื้อนี้ สุดยอด
มาฮอดกะจำพุงโลด
หมูจะ จัดหมูไปตัวหนึง หมูหมูตอนนี่วะนี่ เอาอยู่ในกินเฮ็ดมันมันมานเด้อ
อืมมาแล้วมันเนี่ย มันเมยใส่กับพวกกินข้าวกันเก่า ไปทั้งเลิกพวกพวกนางยอกเธอได้ยิง
มาทุกคน กินข้าว
หมูห่างตาตาบอดจะป้องมาให้ลูกให้หลานนะปลูกปลาหลานไม่มีเพื่อได้นอนเนี่ยมันนี่ปะ
ง่ายน้ำเดียวมานี่ อืมได้โตชามโชะได้มาสองคนนะ
ได้สามโซ่ซื้อ โหเทอีแล้ว
ตำหุ่งแล้วนี่ไปสองคน จัดการหมูตอนมาแต่คนบ่ มาถึง
ข้า
มาคือก่อน
ตำหุ่งเมื่อกี้สิ เอามาต้นมา
ยามมันเหวกันยัง
นะ
เนี่ยแวะยามเหวมามาหาเพียน
โอ้โหเหวเอามะนาว
น้ำหมอนี่ น้ำหมอนี่ไปมันเลือกก่อนห้อยไทยเขาเยียบห้อยมันบอก อ่าบ่อยมันยังเห็น
เฮ้ยมีมะนาวกิน ไปก็ทางก็ตายเท่าเลยมะนาวกันทางเออ กกนี่เนาะทางเป็นตายมะนาวอยู่ป่ามันคืออยู่บ้านเนี่ย
เนาะหลังจากกินกาแฟแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้กินข้าวกินน้ำกันแล้ว บัดนี้จะได้ออกหา เดินทางหาอยู่หากิน
หาบตุยก่อน
ไปทางเรือปะทองเจ้า
ปาดคะแนนเขาเลย
ตาขะแดงบ่ เดี๋ยวเฮาสิไปทางหนองพี่เลาะพี่เด้อ อ๋อลัดหาอยู่หากินก่อนทุกคนเลยบัดนี้ มาเลยวิมานกระทาไปลุ้นน้ำเดียวทุกคนเลย มาแป๊บเดียวทุกคนเลย นี่นะห้อยก็ได้ เห็นห้อยเลย ห้อยก็จักห้อยเก้าห้อยไม้แล้วเนาะนี่ นี่น่าจะเป็นห้อยเก้าเบิ่งคนเลย เพราะว่าผลมันมีตก อยู่แคมบอดนี่เลยนี่เฮาดงน้อยนี่ เดี๋ยวไปหาเลาะกกกระบกทุกคนเลย ไปหาเลาะเบิ่งตามกกกระบก เวลามันย่ำมากระบกในเสียงมันสิดัง หมูนะ ดุดแถวทางนี่เลยนี่นะ มันดุดนะพวก กกนี่มีเฮาใช่ทุกคนเลย มันกระบกมันยังมีแต่ละร้อนเลย มันเน่าก่อนนี่ แต่ละร้อนนี่กระบกนะ มีเฮากกนี่ปกติมันนี่เฮากินดีขนาดกกนี่นะ เพราะมันช่วงแดดนี่มันกระบกมันแต่ละร้อนคักมันก็เลยมีเฮา เดี๋ยวบุคคลก็จะได้ไปจอบกกใหม่อีกทุกคนเลย นี่ดุดใหม่ๆทุกคนเลย ดุดใหม่ๆอยู่ ตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคนเลย ก็สิได้ เลาะหาการเลยได้ประคอนก็ได้เพราะว่าถือโคมมานำ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็มาฮอดที่พักแล้วทุกคนเลย มาทองมันก็ทรมาอยู่เลย ยังเห็นมาทองมาอยู่ ก็จะได้หาทางพื้นทางไฟจีก่อนถ้ามาทองขึ้นมาถ้ารุ่นมาทองทุกคนเลย เมื่อก่อนก็ยังมีมารอยู่มัน